บทที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีปูถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนวะภะ วันเตปูปูชิเตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถระจะมัชฌานะวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกาคามาจะเทเส เทสานิคมาจะอิสราสัปปะสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธาเยปิจะอันทะสัมมะ สัมภวา สังเค ทะชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยา นิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังคัสสะ ทาจุทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธรังทราจะปุคลา สังโฆโหนตุสุมัคโข วะอัตตะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมะจาริโนวุฒิงสัมปาภุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ประสันนาโหนตุ สัพเพปิปนาโนปนิโน พุทธศาสเนธัมมาธัมสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธัง เนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปตาจนิพานังโสกปตาจนิโส โสกาโหนตุสัพเพ ปินานิโน เอตาภควาจะอัมเหหิสัม พตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวาอนุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสกายะสีลัง รักขันตุสัพพทาภวะ ภาวนาภิระโตโหตุขันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตานัน จะเตชนะรักขันพันธามิสัพพโสบทที่สิบหก โหนตุ สัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพังเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวด สาธยายมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวงจากทางเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ